สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้เราจะมาเตือน
เรื่อง
เรื่อง subscribe เรื่องอะไรทำไมต้องเตือนเรื่อง subscribe เพราะว่าถ้าได้1 ล้านเนี่ย ผมอยากได้1 ล้านเร็วๆบ้าอะไรไป ผมอยากได้1 ล้านเร็วๆแล้ว มาด้วยกันสิ
อีเดือเยี่ยมอย่างเลย
อยากได้1 ล้านเร็วๆ เพราะว่าผมอยากได้รางวัล ผมได้1 ล้าน subscribe หรือ100,000 subscribe ผมก็ดีใจแล้ว
ผมละไม่ได้หรอกครับ
แต่ผมอยากให้คุณ subscribe เร็วๆ ติดตามพวกเราเร็วๆถ้าไม่อย่างนั้น เราถ้าไม่ติดตามเราถ้าไม่ติดตามเรา เราจะเลิกทำ YouTube เข้าใจไหมเข้าใจ เข้าใจนะ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจนะ
อ่ะเสร็จละเสร็จละเสร็จละ
แค่มาเตือนแค่นี้แหละ
ขอลาก่อน
ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย